สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามสวยๆ พี่น้องเอ้ย อากาศแจ่มใส เขาว่าฝนสิตกก็บ่ตกซ้ำ มื้อนี้ก็บ่ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย เข้าครัว อันนี้สวนผักเฮา ผักก็บ่ค่อยงามดอก ปลูกพอได้กิน แต่ว่าหมากเล่นน่ะหลายแล้ว กินบ่ทัน มะเขือเทศนั่นแหละพี่น้อง มันสุกหลาย นี่ เป็นมะเขือเทศเบิด อันนั้นมะเขือเทศ อันนั้นก็มะเขือเทศ เป็นหมากพริก ต้นหอม ผักชีก็เฮาก็บ้าน ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเขาเนาะ ปลูกเล็กๆ น้อยๆ ปลูกหลายมันก็บ่งาม มีเวลาคั่วมันอีก ยาก กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย อ่อมเนื้อมื้อนี้ เฮาใส่มะเขือลงไปแล้ว เสียงโพดคักอะเลย ใส่ผักรวมแล้ว ใส่เห็ดนางฟ้านำ เก็บเอากำลังมันจุ่มๆ มันจึงแกง มันจึงแซ่บ เฮามากินแบบนี้ มันบานแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บปานใด สู้จุ่มบ่ได้ เป็นไงพี่น้อง น่ากินบ่เนาะ ใส่ข้าวคั่วก่อน เกลือ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก เฮาปรุงไปหลายๆ รอบหนึ่ง ปรุงตั้งแต่เฮาคั่ว เฮาคั่วก่อนจะมาใส่น้ำนำหลัง ผักอีตู่ ต้นหอม ผักบัวนั่นแหละเนาะ ต้นหอมผักบัวนั่นแหละ อันเดียวกัน เอิ้นได้ทั้งสองอย่าง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ แกงอ่อมอาจจะใส่ผักหลายหน่อยจักหน่อยเด้ แค่ผักรวม ตัดผ้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คือขาวเท่านั้นมันตอบแสงแดดแน่นอนเลย
สบายดีพี่น้อง เอาลูกพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลูกกระทะกินข้าวนำ
ลูกชาย เอ๊ะ
เฮ้ยหนึ่งเฮ็ดคือว่ามีแก้วอ่ะ
มาตำดอก หนึ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ตายลงบ้านเนี่ย
แกงอ่อมมา กินแกงอ่อมบ่แม่นติ
ไม่หนึ่งเฮ็ดเราไม่จ่าจับก็เหรอ
กินอิ่มแน่นอนเล่นเด้อเฮ้ย นอนเล่นเด้อ นอนเล่นเด้อ นอนเล่นเด้อห้ามไห้เด้อ
ไปตั้งกล้อง
ห้ามไห้เด้อ
ไปสิ
แม่สิกินข้าวเด้อ
ลงมือก่อน
เฮ้ย
ต้องใส่เพียงแล้วไหมนั่น
บ่ แหงลงมือก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แกงอ่อม
เพื่อนก็หกในจังหน่อย แบบนี้แหละเนาะ เพื่อนลูกน้อย
เออ มาทำว่าเออ
มีลูกน้อยมันก็สิหกในจังหน่อย บ่ได้มีของหยังดอกมีแต่ของลูกสาวเอ้ยลูกชาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย ของกินบ้านเฮา สินั่งเบิ่งไว้กินอยู่ครับผม ฮะ
เปิดอารมณ์ดี กินนมแล้วก็ กลางคืนนะปู๊ตู้บ่อยากว่าเที่ยวแต่ตื่นกินนมใช่บัดดุใช่บัดดีแท้ ตื่นทุกชั่วโมงเลย บ่ได้หายตื่นขึ้นมากินนมกินนมแล้วก็รับรับแล้วก็ตื่นรับตื่นรับตื่นอยู่
อืม
เนี่ย
ยังไม่เห็น
เฮ้ เอ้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  ครับเว้ย นอนบ่อิ่มดอกเฮานะ บ่ค่อยได้นอนดอกกลางคืนนะ
ลังกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยว่ามาหยามบักหิน
หิน
ยามแล้วแบบมาฆ่าอยู่ในแขวบัดนี้มันจะมาหยามกัดเกตกันเกต เสียลมไปเลย กำลังแซ่บ
เสียอารมณ์จักมือแล้วสิได้ขาคือบาวล่อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
สิได้ตีกันย้อนลูก นอนกลางคืนบ่มียอมลุก
ไม่ออกครับ ขาดผักชีเนาะใส่ผักชีที่สุดหอม
ผักชี มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกัน พอร้อนนั้นสิอิ่มแล้วแหละเฮายังบ่ได้ลงมือ เฮายังบ่ค่อยหิวดอก
ยังไม่ได้เครื่องท้อง
บ่ได้เป็นสด เอ้ย บัดอารมณ์ดีบัดอารมณ์บ่ดีบัดโถนี่นะมันกี่หินหน่วยบักใหญ่
อ้าวตัวเสียงดังปอกเว้ย เก็บแขวเด้อ ดีก็บอกเข้าปาก นี่แต่เสียงรถอะไรแหละหนุนวัดหนุนวัดอยู่เนาะ พี่น้องก็ได้ยินนำอยู่ รถแหล่นรถทางอยู่
เนาะ
อืม
เอาอีตู้น้ำมันเท่าไหร่ก็
1,000
งาม ไปตู้เขาไปใส่ยังไงใส่ยา อารมณ์ดี ทั้งเวทนี่อารมณ์ดี ตก6 โมงเลย งอแง
ลงมาจอย
ว่างกับบ่ได้ เอาบ่เฮิงดอก ครึ่งชั่วโมง นมแม่ก็บ่กินอีกได้ต้องกินนมผุ่น ประมาณ6 โมงเพิ่นจังสิอยู่ เอานมยัดปาก
ยังลูก หึ นอนถ่าเด้อ นอนเล่นถ่าเด้อ เหี่ยวแล้วเนาะส่งเปียก
ตัวนี้
กินแล้ว
อืม หอมเลย เอามันไม่ที่สุด
เนี่ยมันยังคืนโลด
รู้
มันต่อได้ยัง หึ
หัวเชียงไค จำมันเป็นเส้นต่ออีหยัง
มาเฮือนมาเฮือน เวลาลูกจาม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักพาเว้า จามกุจุยกุจุยจามเปี้ยงมาเฮือนเพิ่น บางบ่อนกะสะมีเพิ่นว่า
บ้านเขาเอิ้นกันมาเฮือนมาซานมาอยู่เฮือนอยู่ซาน
บ่ได้เอิ้นว่ามาได้เอิ้นว่าหมาหมาเฮือน
เจ้าและเอิ้นมา
เอ็นของแท้เลย
มาเลย มาเลยวะ เทิกหน่อยหัวขวดเนาะ
ยังว่าควรพอเนี่ย
12 นาทีแหละพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่มึงชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
ก็มากระดิ่งน้ำเด้อบ่อยากพลาดที่ใหม่ๆซ่อมห้อง
แซ่บ แซ่บบอลอนสิเบิดถ้วยแล้ว ห้ามบ่อิ่ม
พอกินอยู่พี่น้องนะ
เขากินเราคันพอกินบ่แซ่บก็คือตอนน้ำสิเฮ็ดให้เฮ็ดกินเอง
ใครก็ว่าจำแจวหมักพริกอยู่
บ่อยากว่าว่าแซ่บนะเอาเห็ดนะ
บายดีไปเอา
นี่เรื่องจริงพี่น้องเอ้ย หากกินยามใดได้เกลี้ยงตับ พอกิน
พอกิน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย